วิธีการเพิ่มอุปกรณ์บน HikCentral Access นะคะ ให้ไปที่อุปกรณ์นะคะ หลังจากนั้นเรากดเพิ่มนะคะ ถ้าเรากดเพิ่มตรงนี้จะเป็นการเพิ่มแบบแมนนวลนะคะ ก็ทำการใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มแบบอุปกรณ์ออนไลน์ ให้เราเลือกอุปกรณ์ที่เราต้องการเพิ่มนะคะ แล้วก็เลือกเพิ่มไปยังรายการอุปกรณ์ ก็จะเข้าสู่หน้าเดียวกับการเพิ่มแมนนวลเลย ให้เราใส่ชื่ออุปกรณ์นะคะ ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ตั้งค่าโซนเวลานะคะ แล้วก็ทำการเพิ่มพื้นที่นะคะ หากมีหลายพื้นที่นะคะ เราก็สามารถเพิ่มจากหน้านี้ได้เลย โดยการกดคำว่าเพิ่ม หรือเพิ่มในเมนูพื้นที่ก็ได้ ในที่นี้เราเพิ่มเป็น PT Smart Office นะคะ หลังจากนั้นให้กดเพิ่มตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมใส่ password นะคะ password ตรงนี้จะเป็น password ของอุปกรณ์ แล้วก็ให้เรากดเพิ่มค่ะ ถ้าเพิ่มสำเร็จนะคะ ตรงสถานะเครือข่ายด้านบนตรงนี้จะขึ้นว่าออนไลน์นะคะ เมนูพื้นที่จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่เราตั้งไว้นะคะ ในพื้นที่นี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ในที่นี้ในส่วนของประตูที่เรามีนะคะ ถ้าจะทำการเปลี่ยนชื่อก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้ แล้วก็กดบันทึกนะคะ ก็เสร็จสิ้นในเรื่องของการเพิ่มอุปกรณ์ค่ะ